ฟีดแบคถล่มทลาย ศิลปินสาวสร้างตำนานใหม่ ฟาดเจ็ดลุคบนเวทีประกาศรางวัล สวยปังมากความสามารถไร้ที่ติสำหรับศิลปินสาวสวยจอนโซมี หรือที่แฟนๆชาวไทยจะเรียกเธอว่าน้องส้ม ที่ล่าสุดเธอได้สร้างตำนานในการประกาศรางวัลทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเคป๊อป สองพันยี่สิบสอง มาม่าอวอร์ด ซึ่งจัดขึ้นที่โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นเมื่อไม่กี่วันก่อน ซึ่งในงานโซมีเธอได้รับหน้าที่พิธีกรในงานวันแรกอย่างเพอร์เฟกต์ไร้ที่ติ แต่ที่ได้รับฟีดแบ็กชื่นชมอย่างล้นหลามคือเสื้อผ้าหน้าผม ที่งานนี้น้องส้มชีเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์สุดๆ จัดเต็ม เจ็ด ชุดเน้นๆ พร้อมแต่งหน้าทำผมใหม่หมด บอกเลยว่าไม่จมไม่หายไม่แพ้ใคร มองไปก็นึกว่ากำลังดูแฟชั่นสวยจึ้งไม่ไหว